ขอบสภา Top สิบ วันนี้ขอเสนอตอน สิบ ช็อตเดือดอภิปรายไม่ไว้วางใจนายกตู่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เผ็ดสัสคลิปนี้ไม่มีฮามีแต่ความจริงใครไม่ชอบไม่ฮาไม่หนุกไม่สนประเทศกดปิดมากไปเลยหากดูและชอบใจชอบใจปุ่มไลค์ปุ่มแชร์ปุ่ม sub ปุ่มกระดิ่งอยู่ใกล้ๆอย่าลืมกดให้ขอบสนามหน่อยนะครับ
นะนี่ไงแค่เพิ่มแผงบังล้อเอ้าโชว์หน่อยซิว่ารถคันนี้มันเกิดอะไรขึ้นโชว์หน่อยเอ้า นี่ไงนี่ไงดูดิดูนี่ตัวจริงเสียงจริงเลย นี่ควันกบตูดเลยนายกเอ้ย ควันกบตูดรถรุ่นใหม่โอ้โห เพลงธรณีกันแสงหน้าผมจะร้องไห้นะเนี่ยสงสารประเทศไทย ควันกบตูดเลย ไม่ใช่งานศพนะ นี่ไงรถถังโอพลอตนี่ไง พอแล้วพอแล้วพอแล้วแค่นี้ก็น้ำตาไหลแย่แล้ว
ผมชัยวุฒนาคมานุสรณ์นะครับอยากให้ผู้อภิปรายถอนคำพูดครับใช้คำเสียดสีคำว่ารัฐบาลเถื่อนซึ่งผมคิดว่ามันเป็นคำที่รุนแรงแล้วก็ไม่ไม่เหมาะกับใช้ในในสภาแห่งนี้นะครับรัฐบาลนี้ก็ได้มาจากการเลือกตั้งตามรัฐธรรมนูญนะครับรัฐบาลเถื่อนมันเป็นการเสียดสีที่ไม่เหมาะสมอยากให้ถอนครับ
ผู้อภิปราย อภิปรายถึงรัฐบาลก่อนนะครับขอเปลี่ยน
รัฐบาลคสช
ขอ
ที่ยึดอำนาจใหม่ค่ะ
ถ้าขอท่านเปลี่ยนเปลี่ยนจากรัฐบาลเถื่อนเป็นรัฐบาลคสชก็แล้วกันนะครับ
ได้ค่ะ
ให้มันเพราะนะครับ
รัฐบาลคสชนะคะที่ปล้นอำนาจจากนายกหญิงอดีตผู้บังคับบัญชาค่ะ
ครับครับ
ถอนคำว่าระบอบประยุทธ์ค่ะเป็นการเสียดสีค่ะไม่มีระบอบประยุทธ์นะคะเป็นระบอบประชาธิปไตยปกครองโดยระบอบประชาธิปไตยทรงโดยมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขค่ะ
ครับก็ถอนกันนะครับระบอบประยุทธ์นะครับถอนไปเถอะครับจะได้จบครับ
ท่านประธานครับนิดเดียวครับท่านประธานปกติเนี่ยผมไม่อยากจะขัดข้องอะไรทั้งสิ้นนะครับแต่การอภิปรายไม่ไว้วางใจตลอดระยะเวลาสามวันเนี่ยระบอบประยุทธ์เนี่ยพูดมาสามครั้งแล้วผมนั่งติ๊กอยู่แต่ท่านประธานบอกให้ผมถอนแต่อีกสามวันที่เหลือพูดได้ผมผมติ๊กอยู่ครับท่านประธานให้ฝ่ายเลขานำมาพิจารณาได้เลยผมนับอยู่สามครั้งถ้าเกิดผิดก็ว่ากันไปตามผิดครับแต่พูดสามครั้งผมติ๊กอยู่แล้วเพราะผมคิดว่าท่านต้องมีคนประท้วงแน่นอนผมเลยติ๊กไว้แต่สามวันที่ผ่านมาพูดไปแล้วสามครั้งด้วยกันระบอบประยุทธ์ระบอบประยุทธ์ระบอบประยุทธ์
ก็ ครับก็ก็ถอนกันแล้วกันนะฮะครับ
แต่วันนี้ถอนหมายความว่าไงครับท่านประธาน
ก็ก็ผมทำหน้าที่ประธานอยู่นะครับก็ให้ท่านถอนในระหว่างที่ผมทำหน้าที่ประธาน
ท่านประธานคะ
ครับท่านท่านท่านปรินาครับเชิญครับ
ค่ะดิฉันขอใช้สิทธิพาดพิงนะคะเพราะว่าดิฉันเป็นผู้ประท้วงที่เมื่อกี้ผู้อภิปรายพูดถึงนะคะคือดิฉันอยากจะให้ท่านประธานควบคุมข้อเก้าด้วยนะคะควบคุมการประชุมสภาเพราะว่าดิฉันเป็นสมาชิกรัฐสภาเพศหญิงนะคะดิฉันไม่อยากให้มีการเอาเพศสภาพเนี่ยมาล้อเลียนดิฉันในห้องประชุมรัฐสภาว่าดิฉันเนี่ยเสียง อะไรนะนุ่มๆหวานๆอะไรสักอย่างนะคะเหมือนภรรยาของผู้ที่ชี้แจงหรือประท้วงหรืออภิปรายเมื่อกี้ค่ะมันเป็นการเสียดสีดิฉันแล้วมันเป็นการดิฉันทนกับพฤติกรรมของคนที่ไม่ใช่ลูกผู้ชายเต็มตัวมาเยอะมากเลยนะคะไม่คิดว่าวันนี้การประชุมอภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ยจะมีการนำเอาเพศสภาพเนี่ยมาเสียดสีดิฉันนะคะในการทำหน้าที่และคำว่าขึ้นของดิฉันเนี่ยดิฉันหมายความว่าลุกขึ้นนะคะลุกขึ้นค่ะดิฉันขึ้นนะขึ้นเนี่ยภาษาตามบ้านดิฉันเนี่ยค่ะของขึ้นนะคะท่านนะคะโมโหอย่างเงี้ยค่ะไม่ได้แปลว่า
ครับผม ผมผมผมเข้าใจ
เป็นเรื่องเกี่ยวกับเพศสภาพอะไรทั้งสิ้นนะคะท่านประธานดิฉันจึงขอความเป็นธรรมให้สมาชิกรัฐสภาที่เป็นลูกผู้ชายทุกคนเนี่ยให้เกียรติกับสมาชิกรัฐสภาที่มีเป็นเพศผู้หญิงด้วยนะคะอย่าเอาเพศสภาพเข้ามานะคะขอร้องนะคะ
ครับ ครับครับ ท่านท่าน
ท่านประธานช่วยควบคุมการประชุมด้วยค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ดิฉันยังไม่พูดเลยว่าดิฉันประท้วงเรื่องอะไรท่านจะวินิจฉัยได้อย่างไรคะ
เอาเอาเชิญเชิญเชิญ
ดิฉันจะประท้วงว่าที่ผู้อภิปรายเนี่ยพูดว่าพลเอกประยุทธ์พลเอกประวิตรเนี่ยหลับในห้องประชุมเนี่ยค่ะมันเป็นการเสียดสีใส่ร้ายดิฉันจะขอให้ท่านประธานเนี่ยบอกให้ผู้อภิปรายถอนคำพูดค่ะ
เชิญครับ มีไหมเมื่อกี้นี่
ท่านประธานครับ
มีค่ะท่านประธานฟังรู้หรือเปล่าคะ
ผมผมผมเป็นคนเอ่ยเองครับ
ผมผมก็ฟังนะครับ
นะ
แล้วผมก็
ที่
ท่านท่าน
ที่ว่าหลับ
ยินดี
ประท้วงท่านประธานข้อเก้าด้วยเลยนะคะ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมทบทวน
ผมผมถอน
เป็นกลาง
ครั้งหนึ่ง
ก็ได้ครับท่านประธานครับเพื่อ
ค่ะท่านกำลัง ค้านหรือเปล่าคะท่าน
ไม่หรอกครับผมไม่เอาใจใครนะครับ
ดิฉันประท้วงทีไรเนี่ยท่านต่อว่านิดๆหน่อยๆตลอดเลยนะคะดิฉันจะขึ้นแล้วนะคะ
อย่าเพิ่งขึ้นครับอย่าเพิ่งขึ้น
ดิฉันไม่ขึ้นหรอกค่ะดิฉันก็อย่างนี้แหละค่ะ
มันไม่สุภาพนะครับถ้าผู้หญิงขึ้นมันค่อยค่อยสุภาพ
นะ
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาและนายอนุทินชาญวีรกูลเท่าที่ทำงานมีแต่ทำตัวหิวแสงกระหายแฟลตวันๆจับแต่ไมโครโฟนมักใหญ่ไฟสูงหมายจะนำเอาเงินภาษีของประชาชนไปสร้างซีนให้กับตัวเองคุยโม้คุยโตโง่แล้วอยากนอนเตียงเอาเอาชีวิตของราษฎรไปขึ้นเขียงเอาเศรษฐกิจปากท้องของประชาชนไปเสี่ยงกับบริษัทเอกชนที่เพิ่งได้รับการถ่ายทอดเทคโนโลยี
ท่านประธานครับ ท่านประธานครับ ประธานครับขออนุญาตครับขออนุญาตประท้วงครับไม่ไหวครับ ท่านประธานครับ
และน่าจะไม่เคยผลิตวัคซีนมาก่อน
ครับ
เอาละครับกลับตัวกลับใจก็ไม่ได้นะครับท่านประธาน
ครับ ตรงตรงตรงคำนี้ปะครับ
นะครับแต่พลเอกประยุทธ์นะครับกับถลำลึกครับปิดบังข้อมูลความผิดของตนนะครับใช้ประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยสิบสองฟ้องปิดปากกับคนที่ออกมาตั้งคำถามเพื่อพิทักษ์ผลประโยชน์ของประชาชนพฤติกรรมลุแก่อำนาจของพลเอกประยุทธ์เช่นนี้กลับสร้างความระคายเคืองเบื้องพยุคลบาทให้หนักเพิ่มขึ้นไปอีก
อีกแล้วล่ะครับท่านประธาน
นี่หรือคนที่อ้างตนว่าสำนึกในพระ
ประธานครับประธานครับขออนุญาตประท้วง
อันนี้
มหากรุณาธิคุณ
ครับประท้วงครับครับ
โทษครับ ครับอันนี้อันนี้คงไม่ได้ครับรู้ครับขอถอนด้วยครับตรงนี้นะครับ
คือพ่อแม่ไม่สั่งสอนเลยว่ามันคืออะไรอ่ะสถาบัน
ไม่ไม่ ศิระคุณไม่มีสิทธิ์ไปว่าเขาอย่างนั้นครับ
ครับขอถอนครับ
พูดครับถอนครับแล้วถอนคำนี้ออกไปนะครับ
ขอบคุณครับท่านประธาน
ในการอภิปรายงบประมาณตอนนี้นะครับเพื่อนสมาชิกพรรคก้าวไกลท่านวิโรจน์อภิปรายว่าจะขอเพิ่มงบประมาณเป็นยี่สิบสามท่านบอกว่าเป็นการเสนอที่ไม่ได้ใช้สมองถ้าใช้สมองต้องเพิ่มเป็นสามสิบหก บาท เพื่อให้เป็นไปตามสัดส่วนที่เหมาะสมกับขนาดของโรงเรียนแล้วนี่ไปใช้สมองกันมายังไงครับเลยออกมา ยี่สิบเอ็ด บาท ของขวัญประเทศไทยจากกระทรวงศึกษาท่านประธานมองเห็นไหมฮะนี่เหรียญบาทในมือผมนะกล้องซูมยังไม่เห็นเลยงบประมาณที่ให้การอาหารกลางวันอย่างน้อยวันนี้ท่านจะต้องขอโทษสภาแห่งนี้ที่ทำตามที่พูดไม่ได้และขอโทษท่านสสวิโรจน์ว่าการเสนอของท่านนั้นไม่ได้ใช้สมองโชคดีนะครับที่ขึ้นให้หนึ่งบาทถ้าขึ้นเจ็ดสิบห้าสตางค์เนี่ยผมเรียกไม่เต็มบาทนะท่านประธานครับฉายาที่ผมอยากให้รัฐมนตรีท่านนี้เลยนะครับรัฐมนตรีบาทเดียวซื้อไข่เจียวยังไม่ได้สักฟองผมยอมรับนะครับคุณณัฐพลไปเยี่ยมนักเรียนยากจนบ้างครับผมเห็นในภาพนะครับแต่การไปเยี่ยมโดยไม่ปรับปรุงนโยบายอะไรเลยผมเรียกว่าไร้ประโยชน์
อย่างนี้แล้วกันครับนายตำรวจทั้งหลายที่พลเอกประยุทธ์กับพลเอกประวิตรยกเว้นหลักเกณฑ์ให้ปรากฏว่าในวันนี้นะครับได้ไปยึดกุมตำแหน่งใหญ่ๆในหน่วยงานสำคัญสำคัญของตำรวจไม่ว่าจะเป็นหัวหน้าและรองหัวหน้าของกองบัญชาการสอบสวนกลางเป็นรองหัวหน้าของกองบัญชาการตำรวจนครบาลได้เป็นหัวหน้าของกองบังคับการสืบสวนสอบสวนที่อยู่ใต้บชนอีกทีบางคนก็ได้เป็นหัวหน้ากองปราบอยู่ใต้บชกแล้วตำรวจอื่นๆที่เขาทำถูกต้องทำตามหลักเกณฑ์เขาจะได้สิทธิ์ในการไปอยู่ในตำแหน่งใหญ่โตโก้หรูแบบนี้ไหมครับแล้วนายตำรวจที่ไปมีตำแหน่งใหญ่โตแบบผิดหลักเกณฑ์ไปเป็นผู้บังคับบัญชาของตำรวจชั้นผู้น้อยอีกนับร้อยนับพันท่านจะทำให้เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับลูกน้องได้อย่างไรจะสามารถไปสั่งสอนให้ลูกน้องปฏิบัติตามกฎได้อย่างไรในเมื่อตัวเองมาจากการยกเว้นหลักเกณฑ์ตำรวจที่มีผู้บังคับบัญชาแบบนี้ต่อไปจะไม่ยึดเอาหัวหน้าตัวเองเป็นเยี่ยงอย่างในการเสาะแสวงหาช่องทางให้ตัวเองแบบไม่สนวิธีการหรอกเหรอครับนี่ไม่ใช่คำถามที่แค่ผู้ที่ได้รับการยกเว้นต้องตอบแต่คนที่อนุมัติยกเว้นหลักเกณฑ์อย่างพลเอกประยุทธ์กับพลเอกประวิตรก็ต้องตอบกับพี่น้องนายตำรวจทั่วประเทศและต้องตอบกับสังคมตอบกับประชาชนด้วยว่านายตำรวจที่ท่านยกเว้นหลักเกณฑ์ให้เขาวิเศษวิโสดีเลิศประเสริฐศรีกว่านายตำรวจอื่นๆในประเทศนี้อย่างไรทำไมนายตำรวจบางคนที่มีประวัติของการกระทำนอกเหนืออำนาจหน้าที่การกระทำอันอาจเป็นที่ครหาแก่องค์กรนายกนะครับก็เลยไม่ได้ตอบทุกประเด็นแต่เมื่อกี้ที่ผมพูดค้างไว้นิดนึงครับอย่างตั๋วอันนี้ฮะทำไมท่านนายกไม่ชี้แจงหน่อยล่ะครับท่านช่วยอธิบายด้วยได้ไหมครับว่าอันนี้คือตั๋วไหม
ท่านประ
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาที่ดิฉันอภิปรายไม่ไว้วางใจนี้ดิฉันอยากบอกท่านนะคะดิฉันถือโอกาสบอกท่านแทนประชาชนหลายๆคนที่ฝากมานะคะท่านช่างไร้ค่าน่ารังเกียจนะคะที่อยู่มาได้ถึงปีที่เจ็ดนี้ไม่ใช่เพราะว่าเก่งมากหรือกล้ามากแต่เพราะว่าด้านมากค่ะขอบคุณมากค่ะ
ท่านประธานคะ ขอประท้วงค่ะท่านประธานคะ ท่านประธานคะดิฉันกรณิตงามสกลรัตนาค่ะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขตคลองเตยวัฒนาขอประท้วงท่านประธานนะคะกับผู้ที่กำลังอภิปรายนะคะในการเสียดสีนะคะว่าท่านนายกไร้ค่ายังไงขอให้ถอนคำพูดและขอให้ท่านประธานช่วยวินิจฉัยด้วยค่ะ
ท่านกรณิตครับ ครับถอนคำพูดไร้ค่านะครับท่าน อมรัตน์ครับมันจะเป็นการท่านนายกไร้ค่าขอ
อะไรนะคะ เปลี่ยนเป็นไร้ประสิทธิภาพไร้ภูมิปัญญาไร้วิสัยทัศน์ไร้จิตสำนึกค่ะ
ได้ ได้
ท่านประธานคะดิฉันกรณิตงามส
<laughs>
ผมขอท่านเสรีถอนคำพูดตัวนี้ก่อนนะครับที่บอกว่าพรรคการเมืองจ่ายเงินสสเดือนละสองแสนมันเป็นการใส่ร้ายพรรคการเมืองนะครับวันนี้เราไม่ได้มาอภิปรายไม่ไว้วางใจพรรคการเมืองนะครับท่านท่านปฏิบัติตามประธานนะครับท่านถอนคำพูดนะครับแล้วท่านจะอภิปรายต่อ
โอเคท่านเชื่อใช่ไหมประเด็นที่ภาพสามข่าวมาสักครู่เนี่ยว่าคุณประยุทธ์คุณประวิตร
ท่านประธาน
คุณอนุชาเนี่ยจะตัดเงินเดือนใช่ไหม
ท่านประธาน
ถ้าท่านเชื่อผมจะจะถอนเฉพาะ
ท่านไม่มีสิทธิ์ที่จะมาถามประธานหรอกครับประธานก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะเชื่อไม่เชื่อพี่น้องประชาชนเขาดูอยู่นะครับท่านถอนเถอะครับแล้วท่านจะอภิปรายต่อได้นะครับ
เชิญออกได้แล้วครับ สติไม่ดีแล้วควบคุมอารมณ์ไม่อยู่แล้ว
นั่งเถอะครับท่านศิระนั่งเถอะครับผมยังไม่อนุญาตและขอให้ทุกท่านมีมารยาทด้วยนะครับประธานยังไม่อนุญาตห้ามพูดนะครับท่านเสรีครับ
ผมจะไม่พูดจำนวนเงินนะครับ
ท่านประธานคะ
ท่านถอนคำว่าพรรคการเมืองจ่ายเงินสสเดือนละสองแสนนี่
ผมพูดแต่ผมพูดคุณประยุทธ์คุณประวิตร
ไม่ได้ครับไม่ได้ครับท่านท่านเสรีครับท่านอย่าเถียงประธานนะครับนะครับท่านอย่าเถียงประธานท่านถอนคำพูดให้เรียบร้อยท่านอภิปรายต่อได้ครับ
ประท้วงท่านท่านประธานแล้วครับ
ท่านประธานวินิจฉัยไปแล้วนะคะ
ประธานก็ทำหน้าที่อยู่ตรงนี้นะครับพวกท่านจะทำยังไงเชิญท่านเสรีถอนคำพูดก่อนครับท่านครับจะได้อภิปรายต่อครับนะครับท่านเป็นผู้ใหญ่แล้วนะครับผมขอเถอะนะครับ
เม้งจะว่าไง
กลัวเสียหน้าเหรอครับ
เฮ้ยนั่งลงไอ้นักโทษ
ท่านประธานคะ
ไปใหญ่แล้วครับ ท่านท่านเสรีครับถอนถอนคำพูดนะครับมันมันจะต้องถอนอีกหลายคำนะเป็นอย่างนี้เอาถอนคำพูดคำแรกก่อนเถอะครับอย่างนั้นการประชุมมันเดินไปไม่ได้นะครับ
ท่านพูดเหมือนแม่ผมไม่มีความฉลาดเลยเลยหรือไงก็ไม่รู้เหมือนกันนะการทำของใหม่มันอาจจะมีปัญหามีข้อก็แก้ไปจะมีทุจริตตัวไหนแก้ไปแต่อย่าทำให้โครงการขนาดใหญ่ที่เราได้เริ่มไปแล้วกำหนดยุทธศาสตร์ไปแล้วเนี่ยมันพังพินาศไปด้วย ผมคงตอบแค่นี้ดีกว่านะฮะเพราะต่อไปก็ไม่ค่อยมีคนฟังหัวเราะกันอยู่พอแล้วครับขอบคุณครับ
ครับ ขอบคุณครับ
ท่านประธานครับ
และนี่คือขอบสภา Top สิบ หากดูและชอบใจโปรดกดหัวใจให้เราด้วยนะครับ
ค่ะรับชมข่าวในพระราชสำนัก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